ครับพี่น้องอ๋อพี่น้องครับ ร้านนี้มีร้านขายปลาอีกแล้วพี่น้องปู
กะปูกองละ20 บาท
กระปูกองละ20 บาทครับเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แบบจุใจเลย นี่พี่น้องปลาอีตุครับปลาโจกหลังเขียวครับพี่น้อง แมงแคงนี่น่าสนใจมากเลย นี่พี่น้องครับ ข้างในนี่รถคนแบ้พี่น้องเอ้ยว้าคักขนาดนะ ครับ บ่าวเตอก็ พาพี่น้องมาเลาะตลาด ตลาดสะหวันไซครับพี่น้องครับตลาดสะหวันไซ นะครับเป็นตลาดเช้าเนาะพี่น้องเนาะเปิดตั้งแต่เช้าๆเลย นะ นี่พาพี่น้องมาเลาะกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว บ่าวเตอกับสีพาพี่น้องเข้าไปโอ้เดี๋ยวเบิ่งอีกจังหน่อยครับพี่น้อง บ่เคยเห็นไก่งวง ไก่งวงครับไก่งวง โอ้สวยงามขนาดสีมัน งามขนาดนี้พี่น้อง ไก่งวงครับพี่น้องครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นหม่องจอดรถเพิ่นนะครับเนาะ จุดบริการจอดรถ ใครเอารถจักรมาก็มาจอดอยู่นี่นะครับมีค่าบริการ จอดรถจักรเนาะค่าบริการจอดรถจักรเท่าไหร่ไอ้ 1,000 กีบบ่คันละ1,000 กีบครับพี่น้องครับถ้าเอารถจักรมาเอามาจอดไว้นี่คันละ1,000 กีบเนาะ บ่แพงครับพี่น้องครับสบายจอดฝากไว้เพิ่นดูแลให้อย่างดีนะครับ แล้วเข้าไปหาอย่างเลาะซื้อข้าวซื้อของซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้อง นะ <coughs> โอ้ลบรถซะก่อน จังสั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเตอสิพาเข้าไปเบิ่งอีกนะครับเซฟเป็นจัก2 EP เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้ติดตามกันแบบจุใจกันเลยครับสำหรับ ตลาดสดนะครับตลาดเช้าสะหวันไซพี่น้องมาเลาะตลาดสดนะครับตลาดเช้าสะหวันไซ สปป.ลาวครับพี่น้องครับ ตลาดสะหวันไซทางสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตลาดเช้าที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆนะครับมีแนวอยู่แนวกิน อาหารการกินแบบครบบริบูรณ์ดีนะครับพี่น้องเนาะ ทั้งปลาทั้งเห็ดนะครับพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดผึ้งพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินของแซ่บของนัว
เห็ดบ่แม่งามๆใหม่ๆนี่แม่โล30เก็บมาใหม่ๆได้ไหม
พี่น้องครับเห็ดเก็บมาใหม่ๆครับพี่น้องครับ เก็บมาใหม่ๆนะครับโลละ30,000
เห็ดเด้อเห็ดเด้อเห็ดตับเต่าเด้อ
เห็ดตับเต่าครับ
เห็ดตับเต่า
เก็บมาใหม่ๆ โลละ30,000เนาะ
คนไทยเรียกเห็ดตับเต่าคนลาวเรียกเห็ดผึ้ง
โอ้คนเราห้องเห็ดเพิ่ง นี่ครับพี่น้องเก็บมาใหม่ๆครับโลละ30,000
โลละ100 บาท
โลละ100 บาทครับเป็นเงินบาทนี่เป็น100 บาทนะพี่น้องเนาะ โอ้นี่กระปูพี่น้อง กระปูกองละ20
กระปูกองละ20 บาทนั่น
บาทครับเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แบบจุใจเลย แกะไว้ให้พร้อมเอาเมื่อตำเลยนะครับเฮ็ดกินได้เลยครับ หอยก็แกะไว้ให้เรียบร้อยพี่น้อง โลละ 15,000 กีบครับหอย เห็ดปวกนะครับ ปลาพี่น้อง เห็ดเพาะก็มี พี่น้องเห็ดเพาะ ปลาบูพี่น้องปลาบูปลาบู โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะนี่ ปลาเนื้ออ่อนครับ สวยๆ เลย โอ้ย อ่อนซอนไปเลยพี่น้องเอ้ย ตลาดสะหวันไชนะครับ เป็นตลาดเช้านะครับ ที่สะหวันนะเขตนะครับ เปิดตั้งแต่ตี 4 ครับ บ่าวเต๋อพามาเลาะแต่เช้าครับมื้อนี้ ได้ปูได้ปลากิน อู้ พี่น้อง ปลาใหญ่ แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งปลาครับ กำลังกินข้าวแซ่บๆ เนาะแม่เฒ่าเนาะ โอ้ย ดีใจเด้นะ เห็นเพิ่นกินข้าวแซ่บ ได้มากินอยู่ตลาดนี่เนาะ ยามใดก็ได้เนาะ เพราะว่ามาขายเครื่องเด้เนาะ
กดไลค์กดแชร์เด้อ
กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ว่าซั่น บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบเด้อ นี่พี่น้อง ปลาอีตุ๊ครับ ปลาโจกหลังเขียวครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่ๆ เลยนะ ปลาพวกก็ โอ้ย หลายขนาดครับพี่น้องครับ แนวกินนะ นี่คือภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจสำหรับการเดินเลาะตลาดยามเช้านะครับ ที่ตลาดสะหวันไชหรือว่าตลาดสิงคโปร์นะครับ ที่สะหวันนะเขตนะครับ เป็นตลาดยามเช้า เปิดตี 4 ฮอดประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงโดยประมาณพี่น้องเนาะ ฮอดเที่ยงก็แยกย้ายแล้วนะครับพี่น้อง ปลาน้อยก็มีครับพี่น้อง ปลาน้อยก็มี ปลาใหญ่ก็มีนะครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับเด้อ กินข้าวแซ่บๆ พี่น้อง นี่คืออาหารการกินนะครับ ยามเช้าครับพี่น้อง อ๋อ พี่น้องครับ ฮ้านนี้มีฮ้านขายปลาอีกแล้วพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับนี่ เป็นปลาน้ำโขงเนาะ พี่น้อง ปลาน้ำโขง ปลาเนื้ออ่อน ขายจั่งใดครับนี่ โลละ 120,000 ครับพี่น้อง เป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะ จะราคาก็สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ โลละ 120,000 หรือว่า 120,000 กีบนะครับพี่น้องครับ 120,000 ตอนนี้ครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ที่ได้คุยกันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต๋อได้คุยกับน้องๆ ที่อยู่ทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ สามารถแลกได้ 480,000 กีบนะครับ 480,000 นะพี่น้อง ตอนนี้ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ คันว่ามาเที่ยวลาวกะพี่น้องก็แลกเงินซะก่อนเนาะครับเนาะ จะได้ซื้อของเพิ่นสะดวกสบายเนาะ โอ้ ปลาหยังครับอันนี้ ปลาขะแยงพี่น้อง ปลาขะแยง เอาไปเฮ็ดหยังได้กินครับเอื้อย
เอาไปทอดก็ได้
ทอดก็ได้บ่
แกง
ทั้งทอดทั้งแกงเลยเนาะ แกงใส่หน่อไม้ส้มสิเนาะ
แกงใส่หม้อ
แกงใส่หม้อเลยบ่
เออ ใส่หน่อไม้
เออ หัวสะดอก แกงใส่หม้อ เอาซั่นบ่
แกงใส่หม้อ ใส่หน่อไม้ส้ม มันจั่งสุก
มันจั่งสุก ที่สำคัญคือใส่ปากเนาะ ไปแล้วเนาะ
เห็ดดิน
เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดดอน เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดดอน หน่อไม้ เลข 11 อีกแล้วพี่น้อง ม่วนกุ๊บนะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ อันนี้แม่นหน่อไม้แล้วก็มีแมงแคงพี่น้อง แมงแคงนี่น่าสนใจมากเลย นี่พี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้จะเป็นทางต้นตลาดนะครับพี่น้องครับ ต้นตลาดเนี่ยจะมีอาหารสดแล้วก็พวกประเภทข้าวเหนียวข้าวสารเนาะครับเนาะทางนี้นะครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้ายเนาะยายเนาะ กำลังลอกกำลังทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เมื่อไรเฮ็ดกินเลยนะ ว่าง่ายๆนะครับ เฮ็ดกินได้เลย บ่เสียเวลาพี่น้องเอ้ย ได้การครับพี่น้อง กินข้าวนะมันก็ได้ กำลังกินข้าวเช้า แม่ค้าพ่อค้ากินข้าวเช้า ข้างหลังตลาดสิเป็น โอ้โห หนังเค็มเพิ่นนะ หนังเค็มมีหลายแบบเลยครับ หนังเค็มนี่ เป็นแบบนี้นะครับ หนังเค็มมีแบบนี้ แล้วก็นี่เป็นหนังแบบอีกแบบหนึ่งอีกครับพี่น้อง หนังเป็นหนังแปะๆนี่ หนังงัวบ่นี่บ่ โอ้ หนังเค็มงัวก็มีครับพี่น้องนี่ หนังเค็มงัวก็มี อันนี้เดี๋ยวครับ ควายบ่ หนังเค็มควาย ตอนบักใหญ่ๆนี่ ไข่เป็ดก็มีครับพี่น้อง
ไข่ไก่งวง
อันนี้ไข่ไก่งวงบ่นี่ โอ้ ไข่ไก่งวงเลยครับ อันนี้บ่แม่นไข่เป็ดได้คือกันเนาะ แต่ว่ามันสิแหลมๆเนาะ ไข่ไก่งวงเนาะ พี่น้อง ตลาดสะหวันไซครับพี่น้องครับ คักอยู่ ของกินสดๆนี่ เป็ดนี่ ผู้ใดอยากมักเป็ดก็เอาเป็ดนะครับ ผู้ใดมักไก่เอาไก่ เอ้า แม่ค้าขายปลาแดกตัวนี้ ผู้ใดมักไก่เอาไก่ครับพี่น้อง ห่านก็ถือเมือเลยเด้ ถือเมือเลยครับ ห่านก็ได้ พี่น้อง คักขนาดยังวะ ทั้งเป็ดทั้งไก่นะ หอบเมือเลย โอ้ คัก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  สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เลือกเอาเลยครับพี่น้อง อยากได้ตัวใด แบบสดๆเลย
เด้ ลองมาเอาเลยเขา ใส่โลกนะ
โอ้ อ้ายได้แบกกระสอบเมือแล้วนี่ อ๋อ โทษพี่น้องเลย พี่น้อง หลายขนาดครับไก่